สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่ถ้วยเข้ามาอยู่ใบแรกนะคะ ก็เป็นเดือนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ยังเป็นเดือนที่นะคะต้องรู้จักนะคะในเรื่องของการทำงานเนี่ยการบริการ การเข้าหาผู้ใหญ่หรือการช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของการแบบแนะนำในเรื่องของสินค้าต่างๆนะคะ ก็ต้องทำให้เยอะหน่อยในช่วงนี้นะคะ อิทธิพลของไพ่ The Moon เข้ามากระทบบ้าง The Moon นี่ก็คือไพ่ความกังวลใจนะ แล้วก็อาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ก็ได้ หรืออาจจะมีความไม่เข้าใจกันนะ อันนี้เราก็ต้องแบบไปปรับนะ รวมถึงนะคะ อาจจะต้องนะคะเข้าไปนะให้ความช่วยเหลือกับผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าเข้าไปทำให้ความสัมพันธ์ในตำแหน่งนี้นะคะ หรือตำแหน่งกับผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ หรือบางคนก็กังวลใจเรื่องความรักแหละ อันนี้ก็ต้องปรับกันหรือต้องใช้เวลาให้มากหน่อย เดือนนี้เห็นชื่อของให้การเดินทางนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่ได้พบเจอคนเก่านะ หรือคนที่เราคุ้นเคยนะคะ กลับเข้ามาในช่วงนี้ด้วย ตำแหน่งของผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าหัวหน้าที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ต้องระวังปัญหานิดนึงนะ อาจจะต้องแบบเข้าไปนะทำงานนะคะ ให้เกิดความลงตัว หรือทำงานให้ถูกต้องตามกฎระเบียบด้วยนะ เรื่องของเอกสาร เรื่องของข้อมูลต่างๆนะ ที่ผู้ใหญ่ให้เรารับผิดชอบนะ เราอาจจะต้องทำให้แบบถูกต้องอะนะคะ แล้วก็ถูกกฎเกณฑ์นะคะ เพราะว่าตำแหน่งนี้อาจจะเป็นตำแหน่งที่นะคะ ยังไม่ได้นะคะ ให้ความยุติธรรมเท่าที่ควร หรือว่านะคะกำลังนะคะ ตัดสินน่ะในเรื่องของผลงานของคนที่เกิดวันเสาร์อยู่นะ ฉันอาจจะต้องแบบทำให้ดีนะคะ แล้วก็ทำให้แบบรวดเร็วในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ และบางคนเนี่ยนะคะ อาจจะมีนะคะปัญหานะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายเรื่องคดีความนะ กับผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าหัวหน้าที่เป็นผู้ชายก็ได้นะ ฉะนั้นเดือนนี้ต้องระวังนิดนึง และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ต้องระวังนะ จะมีปัญหากันด้วยเรื่องของการทำงาน เรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์นะ หรือเรื่องของเอ่อการเดินเรื่องธุรกิจต่างๆนะ ก็อาจจะนะคะยังไม่ได้ส่งผลดีในช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ต้องระวังนะคะ ปัญหากับตำแหน่งของหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ รวมถึงผู้ใหญ่ใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีปัญหาสุขภาพ คนที่เกิดวันเสาร์นะก็ต้องลงไปนะใส่ใจนะ หรือว่าลงไปช่วยเหลือนะ ตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะคะ เดือนนี้นะคะ เป็นช่วงเดือนที่ต้องระวัง จะมีปัญหาเรื่องบ้าน เรื่องร้านนะ คือบางคนมีการยกย้ายนะคะ บ้านที่อยู่อาศัยหรือว่ายกย้ายร้าน หรือแม้แต่ในเรื่องของการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมต่างๆ อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงในเรื่องของการต่อสัญญา หรือการถูกระงับการต่อสัญญาอาจจะเข้ามาในช่วงนี้นะ ฉะนั้นนะคะยังต้องระวังนะคะ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะคะ กับเรื่องบ้านเรื่องร้านด้วย รวมถึงบางคนเนี่ยมีปัญหาความขัดแย้งภายในครอบครัวนะ อันนี้ก็ต้องไปปรับกันให้มากหน่อย หรือคนในครอบครัวก็ทำงานไม่สำเร็จนะคะ ตกงานว่างงานหรือว่ามีปัญหาด้านกฎหมายด้วยนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องแบบไประวังนะคะ แล้วก็ต้องพยายามนะ ทำบ้านหรือร้านให้เกิดความสะอาด ให้เกิดความสว่างนะคะ จะดึงดูดในเรื่องของโชคหรือความสำเร็จเข้ามาสู่ผู้อยู่อาศัยด้วยนะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องถือว่าดีนะคะ ญาติพี่น้องจะเข้ามานำข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนให้นะคะ ในตำแหน่งนะคะของบริวารลูกน้องถือว่าส่งผลดีค่ะ จะได้บริวารขยันนะคะ เข้ามาช่วยเหลืองาน ในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะ ก็เป็นเดือนที่จะนำความสำเร็จกับเรื่องของการเรียนหรือการทำงานมาให้นะคะ และตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานต้องระวังนิดนึง จะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันเรื่องของความคิดเรื่องของทิฏฐิอีโก้นะ อันนี้ต้องไปปรับกันหรือต้องใช้หลักปณีประนอมนะคะ ในตำแหน่งของการช่วยเหลือนะคะ เดือนนี้จะยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือแน่นอนนะคะ คนที่เกิดนะคะ วันเสาร์เนี่ยนะ ถ้ามองในเรื่องของการทำงานเนี่ยไพ่งานขึ้นถึงสามใบเลยนะคะ ถือว่างานยังค่อนข้างมากนะคะ แล้วเดือนนี้นะคะ ยังมีอิทธิพลของไพ่นะ งานที่เป็นปัญหาเข้ามาเคลื่อนไหวด้วย ไม่ว่าจะเป็นไพ่เก้าไม้นะ อันนี้การเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ หรือว่าการถูกปรับในเรื่องของตำแหน่ง รวมถึงนะคะ ในตำแหน่งของหัวหน้าหรือผู้บริหารนะคะ ก็อาจจะเข้ามาสร้างแรงกดดันแหละ ทำให้คนที่เกิดวันเสาร์ยังต้องระวังกับเรื่องของการทำงานอยู่นะคะ คือบางคนอยู่ในช่วงที่ฝึกฝนอบรมงาน เราก็ต้องพยายามสร้างผลงานให้มากนะ แล้วก็รับผิดชอบในเรื่องของการทำงานนะคะ ให้เรียบร้อย บางคนนะคะอยู่ในช่วงนะคะที่อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะย้ายงานนะคะ แต่ว่ายังเปลี่ยนไม่ได้ อาจจะยังติดสัญญาอยู่ก็ได้ หรือว่ายังไม่สามารถที่จะโยกย้ายนะคะ ได้ในภายในเดือนนี้นะ ฉะนั้นเราก็ใจเย็นนะคะ ก็มองว่าถ้าเกิดว่านะคะกลับไปนะคะ มีความรับผิดชอบขยันนะกับเรื่องของการทำงานก็ยังมองว่านะคะยังมีโอกาสที่จะเติบโตแน่นอน แต่ว่าเดือนนี้มันก็มีอิทธิพลของไพ่ความกังวลใจ เรื่องของงานการสูญเสียสถานภาพในเรื่องของตำแหน่งนะมันเข้ามาเคลื่อนไหวเราก็ไประวัง แล้วก็รู้จักเข้าหาผู้ใหญ่ให้มากๆนะคะ เพราะตำแหน่งของหัวหน้าหรือผู้ใหญ่ก็ยังไม่ใช่ตำแหน่งที่จะให้ความยุติธรรมเราได้ด้วยฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องสร้างผลงานนะคะ แล้วก็อยู่นิ่งๆ ไม่ควรวิพากษ์วิจารณ์ใครนะจะทำให้เรื่องของนะโอกาสการทำงานหรือปัญหามันยังแก้ไขไปได้นะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เดือนนี้นะคะอิทธิพลของไพ่ราชินีเหรียญนะคะ เข้ามาเคลื่อนไหวถือว่าการเงินยังเกิดโอกาสนะเพียงแต่ว่านะอิทธิพลของค่าใช้จ่ายนี่มันยังเข้ามาวนเวียนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของผู้ใหญ่นะหรือคนในครอบครัวนะอาจจะทำให้เกิดปัญหาค่าใช้จ่ายก็ได้ หรือเรื่องบ้านเรื่องร้านเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก รวมถึงนะปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความต้องระวัง แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเดือนนะที่มีเรื่องของการถูกปรับด้วยนะคะ หรือว่ามีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเอกสารบางส่วนนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายนะ ฉะนั้นเดือนนี้ก็อยากจะให้ควบคุมเรื่องของการเงินนิดนึงนะคะ ถือว่าไพ่การเงินเนี่ยขึ้นระดับราชินีเหรียญแล้ว แต่เดือนนี้มันมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายเยอะ เราก็ไประวังนะคะ หรือว่าควบคุมอย่าให้มันบานปลาย ดวงชะตาห้ามค้ำประกันเด็ดขาดนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนี่นะคะ มองว่าบางคนที่พบรักจากการทำงานนะ หรือว่าพบรักใกล้ๆบ้านนะคะ ถือว่ามีโอกาสพบรักต่างวัยด้วย หรือพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติ แต่ความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ เป็นเรื่องของความรักที่ต้องใช้เวลาหรือต้องปรับกันไปเรื่อยๆ คือถ้าคนโสดเนี่ยนะคะ มีคนเข้ามาจีบ แล้วคนคนนี้เขาแยกกันอยู่กับภรรยาแล้ว นะคะ แต่ยังไม่มีการหย่าร้างกันเกิดขึ้นอ่ะอันนี้ต้องทำให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนนะ เพราะมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่คาราคาซัง เพราะถึงจะแยกกันอยู่แล้ว แต่ยังไม่หย่าร้างอ่ะ มันก็จะไม่ได้ส่งผลดีกับคนโสดเท่าไหร่ แต่ถ้าคนโสดเนี่ยนะคะ มีเรื่องของปัญหาความรักมาก่อนแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะมีไพ่อุปสรรคเกิดขึ้น ถามว่ามีโอกาสจะกลับมาปรับหรือคืนดีกันได้ไหม สามารถที่จะได้เจอคนเก่านะ หรือยังกลับมาคืนดีกันได้อยู่นะคะ ฉะนั้นถือว่าคนโสดไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆนะ จะทำให้เรื่องของความรักนะคะ มันมีความชัดเจนมากขึ้นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นคู่ที่เกี่ยวข้องกันในเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ เดือนนี้มันก็มีไพ่เสียหายนะ มันก็จะมีเรื่องของปัญหาในเรื่องของความไม่เข้าใจกัน เรื่องของความระแวงสงสัย เรื่องของความหึงหวงนะคะ แล้วก็ปัญหาเก่าๆด้วย แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านนะคะ เรื่องงานนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามากระทบกระทั่งกันนะคะ รวมถึงบางคนเนี่ยมันยังเป็นเดือนที่เห็นที่ผลของไพ่การหย่าร้างด้วยนะ ฉะนั้นต้องระวังให้มากที่สุดนะคะ ถ้ามีปากเสียงกันเนี่ย มันก็อาจจะนำไปสู่ในเรื่องของการหย่าร้างก็ได้ แต่ถ้าถามว่า สามารถที่จะกลับมาปรับกันได้ไหม คือมันยังมีไพ่การกลับมาคืนดีนะ หรือกลับมาปรับกันได้นะ ฉะนั้นมองว่าความสัมพันธ์นะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรกันก็ควรที่จะหันหน้าพูดคุยกันนะ จะทำให้เรื่องของความรักนะคะ ยังมีความเข้าใจกันเกิดขึ้นอยู่นะคะ หรือถ้ามีปัญหากันมานานแล้วก็ควรที่จะกลับไปนะคะ ปรับความเข้าใจกันอย่าทิ้งนานนะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายต้องระมัดระวังควบคุมนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกิน ไขมันในเลือด น้ำหนักตัวนะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะคะ ผิวหนังเป็นผื่นคันแพ้อักเสบ รวมถึงบริเวณลำคอ อาจจะมีอาการติดเชื้อ หรือว่าบางคนก็อาจจะมีอาการเจ็บคอก็ได้นะ แล้วก็เรื่องของลำไส้ไม่ค่อยดีนะคะ มีอาการอักเสบภายในนะคะ อาการพักผ่อนน้อยนะ รวมถึงนะคะ บางคนมีปัญหาเรื่องของสายตาด้วยนะ ฉะนั้นเดือนนี้ต้องดูแลตัวเองนิดนึง แล้วก็นะคะ อาการปวดหลังนะที่ปวดหลังมานานแล้วอะหรือปวดกระดูกอะมันจะกลับมาเรื้อรังอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดวันเสาร์อย่างเดียวนะ ผู้ใหญ่ใกล้ชิดด้วยนะคะ ซึ่งต้องไปดูแลหรือต้องไปเตือนกันให้มากหน่อย เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงอายุเป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ปี ถือว่าการทำงานยังส่งผลดีนะคะ เพียงแต่ว่าต้องระวังเรื่องของทิฐิเรื่องของอีโก้นะ ต้องไปลดลงและใช้หลักปณีประนอม แล้วก็สร้างผลงานให้มากๆ จะส่งผลดีมากๆนะ บางคนนี่มีความคิดที่จะเปิดกิจการเป็นของตัวเองไพ่ขึ้นแล้ว แต่ควรที่จะวางแผนนะในเรื่องของการเปิดกิจการให้ดี หรือต้องรู้จักเปิดช่องทางออนไลน์เอาไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะทำให้มีเรื่องของช่องทางการขายที่เพิ่มมากขึ้นนะ หรือคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็มองว่ายังมีผลงานแหละ แต่ระวังปัญหากับเพื่อนหรือกับหัวหน้า ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ยังส่งผลดีค่ะ ส่วนในเรื่องความรักนะคะ ยังมองว่าคนโสดมีดวงที่จะพบรักหรือพัฒนาได้นะคะ แต่ต้องพยายามควบคุมอารมณ์อย่าใจร้อนนะ พัฒนาศึกษากันไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักนะคะ ก็ถือว่าเป็นความรักที่ดี แต่เดือนนี้มันอาจจะมีเรื่องของปัญหากระทบกระทั่งกันได้ง่าย หรือว่าอาจจะมีปัญหากับเพื่อนของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ก็ได้นะคะ หรือมีคนเข้ามายุแยงแหละนะ อันนี้เราก็ต้องระวังด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปี ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงาน เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการเริ่มต้น เรื่องของการเดินทางไปฝึกฝนอบรมงาน หรือมีข่าวดีนะ ฉะนั้นมองว่าการทำงานเกิดโอกาสแน่นอนนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานนะ ถือว่าการเงินมีการเคลื่อนไหวที่ดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดพบรักจากการทำงานนะ หรือพบรักทางไกลนะคะ ก็เป็นเดือนที่เพิ่งเริ่มต้นนะนะ หรือมีการส่งข้อความหากัน เราก็ต้องพูดคุยกันให้มากยิ่งขึ้น ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความสัมพันธ์รักนะคะ อยากให้หาเวลาใกล้ชิดกันนะ หรือเติมความหวานกันให้มากๆหน่อยนะคะ คนที่เกิดนะในช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปี เดือนนี้ต้องกระตุ้นกับเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาให้เราต้องแก้ไขต้องใจเย็นๆนะ ปัญหาที่เข้ามาถ้าแก้ไขได้ก็แก้ไข แต่ถ้าแก้ไขไม่ได้ต้องใช้เวลานิดนึง รวมถึงนะต้องรู้จักเข้าหาผู้ใหญ่นะคะ จะทำให้มีเรื่องของการทำงานนะคะที่ยังสามารถนะคะแก้ไขไปได้และผู้ใหญ่ยังเข้ามาอุปถัมภ์อยู่นะคะ เดือนนี้มันยังมีอิทธิพลของไพ่การเปลี่ยนแปลงหรือการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะ แต่จิตใจมันจะค่อนข้างว้าวุ่นหรือสับสนน่ะ เราก็ต้องสร้างผลงานให้มากหน่อยนะคะ คนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะ แต่เป็นธุรกิจนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของของเหลว อันนี้มองว่ายังส่งผลดีอยู่นะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ เป็นเดือนที่จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของการเงิน ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดนี้ก็มีดวงนะที่จะมีคนเข้ามานะคะ พัฒนาในเรื่องของความรักนะ แต่มันเพิ่งพบหน้ากันนะนะ ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์นี่ต้องใช้เวลาในเรื่องของการพัฒนากันแบบยาวๆเลยนะคะ คนโสดอย่าเพิ่งเทใจ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาถ้ามีปัญหาอะไรกันนะคะ ควรที่จะกลับไปปรับกัน โดยเฉพาะเรื่องของความหึงหวง เรื่องของความระแวงสงสัยจะค่อนข้างมาก สุขภาพร่างกายต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับลำคอน้ำเหลือง แล้วก็อาการเป็นภูมิแพ้ค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปีนะคะ เดือนนี้นะคะจะมีปัญหากับเรื่องงานนะ อาจจะถูกสั่งยกย้ายอ่ะนะ หรือว่าการทำงานเนี่ยหรือตำแหน่งนะคะ มันสูญเสียนะคะในเรื่องของสถานภาพตำแหน่งอ่ะ มันติดขัดไม่ไม่ราบรื่นนะ มันยังขาดความก้าวหน้าอยู่นะ หรือบางคนก็อยู่ในช่วงที่นะอยากจะลาออกจากงานนะคะ หรือว่าอยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานแหละนะ แต่มันยังติดสัญญาอยู่ไง ฉะนั้นมันเคลื่อนไหวกับเรื่องงานค่อนข้างยากนะคะ ฉะนั้นคนที่เกิดในช่วงอายุนี้ต้องระวังนะคะ กับเรื่องงานด้วย แล้วก็ห้ามวิพากษ์วิจารณ์ใคร ปัญหากับเพื่อนหรือปัญหากับผู้ใหญ่ก็ต้องรอบคอบ รวมถึงนะคะ จะต้องทำผลงานให้มากหน่อย ส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะ ดวงชะตามีโอกาสถูกหลอกถูกโกงนะคะ หรือควรที่จะหลีกเลี่ยงเรื่องของการค้ำประกันนะ คือบางคนมีการย้ายบ้านด้วย ย้ายที่พัก มันก็จะเกิดค่าใช้จ่ายไง ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็จะมีความระแวงสงสัยกัน มีความหึงหวงกันค่อนข้างมาก อันนี้ต้องไปปรับ สุขภาพร่างกายก็อ่อนแอลงนะ โดยเฉพาะเรื่องของสายตาเนี่ยนะคะ ต้องระวัง คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะ ถ้าทำงานด้านกฎหมายนะ แล้วก็ เป็นวิศวกรนะคะทำงานเป็นสถาปนิก อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะ แต่ว่ามันจะมีความล่าช้ากับเรื่องงานบ้าง หรือว่าไอ้แบบแปลนที่เราทำเนี่ยมันต้องทำให้ถูกต้องหรือถูกกฎระเบียบนิดนึง หรือว่าไอ้ใบที่มันเกี่ยวข้องกับวิชาชีพอะนะอย่าให้มันหมดอายุนะคะ อันนี้ต้องไปทำให้เรียบร้อยแหละนะ แต่ถ้าคนไหนที่ไม่ได้ทำงานอาชีพที่พูดมาเนี่ยต้องระวังนะการถูกยุติสัญญานะคะหรือว่าในเรื่องของการทำงานนี่นะคะไม่ได้รับความยุติธรรมหรือถูกเอาเปรียบนะฉะนั้นต้องแบบต้องระวังนิดนึงแล้วก็ต้องตรวจสอบในเรื่องของเงื่อนไขสัญญาหรือข้อตกลงให้มาก คือบางคนอยู่ในช่วงที่จะไปสอบบรรจุนะคะหรือว่าอยู่ในช่วงที่กำลังรอการถูกโปรโมทมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า เรายังไม่ผ่านมาตรฐานเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะนะคะในเรื่องของการถูกปรับอ่ะนะเรื่องของเอกสารแล้วก็บางคนมีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดนะคะมองว่ายังไม่เด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักนะต้องระวังเพราะว่าอาจจะมีอิทธิพลของไพ่การหย่าร้างนะหรือว่าการแยกกันอยู่นะคะหรือปัญหาชีวิตคู่เนี่ยอันนี้ก็ต้องไปใส่ใจกันสุขภาพร่างกายนะคะอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะหรือปวดเหงือกปวดฟันค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบสาม ปียังส่งผลดีมากๆค่ะโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีถือว่าเด่นนะรวมถึงจะมีคุณสุภาพสตรีนะคะเข้ามานะคะให้การช่วยเหลือหรือนำข่าวดีให้ค่ะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีเลยเกิดสภาพคล่องนะคะส่วนเรื่องความรักนะคนโสดนะก็มีดวงที่จะพบรักที่ดีนะคะอาจจะเพื่อนแนะนำมาให้นะคะหรือว่าอาจจะเริ่มพัฒนาความรักกับเพื่อนก็ได้นะคะฉะนั้นมองว่ามีดวงนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ส่งผลในด้านดีค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ปีต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะต้องรู้จักนะคะที่จะสร้างผลงานให้มากๆนะคะรวมถึงนะคะระมัดระวังปัญหากับเพื่อนหรือกับหัวหน้าด้วยช่วงนี้จะมีคู่แข่งแหละหรือมีศัตรูทางการค้านะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทิฐิอีโก้เนี่ยมันทำให้สูญเสียโอกาสไปนะคือบางคนเนี่ยมีทิฐิมากนะคะแล้วก็ว่างงานมานานเลยนะฉันต้องระวังคนที่ทำงานประจำก็พยายามลดความขัดแย้งลงแล้วก็สร้างผลงานอย่าพยายามสร้างฝันนะคะส่วนเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่จะมีค่าใช้จ่ายคือบางคนอยู่ในช่วงที่ต่อเติมบ้านต่อเติมร้านนะคะฉะนั้นค่าใช้จ่ายอาจจะมากนะฉะนั้นต้องควบคุมค่ะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดนะคะก็มีดวงนะคะที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักแต่คนโสดนี่ยังรู้สึกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยนะยังไม่ใช่คนที่ เราจะแบบรักปักใจอ่ะอยากจะโปรยเสน่ห์อยากจะเจ้าชู้ คือเป็นรักที่ดีนั่นแหละนะเพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะเลือกมากกว่านี้อันนี้ต้องระวังจะสูญเสียในเรื่องของความรักดีๆไปแต่ถ้าในกรณีที่นะคะ มีคนเข้ามาชอบเราเนี่ยนะคะเขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคือเขารู้สึกดีนั่นแหละแต่เรายังไม่ใช่ตัวเลือกนะที่เขารู้สึกว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดมันยังมีการคุยกับคนอื่นอยู่ฉะนั้นคนโสดก็อย่าเพิ่งรีบร้อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะความรักนะคะต้องนะคะปรับกันหรือเติมความหวานกันให้มากแต่มองว่าถ้ามีปัญหากันเนี่ยยังปรับกันได้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ปีเดือนนี้นะคะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะหรือว่ามีเรื่องของการเปลี่ยนนะในเรื่องของการทำงานหรือการปรับตำแหน่งหรือว่าการปรับในเรื่องของช่วงเวลาเกิดขึ้นอันนี้มองว่าไม่น่าจะเสียหายหรอกโดยเฉพาะคนที่ไปทำงานต่างประเทศน่ะคือมันต้องปรับช่วงเวลานะเพราะต่างประเทศกับเมืองไทยเวลามันต่างกันไงหรือบางคนทำงานนั่นแหละมันก็ต้องติดต่อกับคนต่างชาติใช่ไหมมันก็จะมีเรื่องของเวลาที่มันแตกต่างกันบ้างเราก็ไปปรับนะให้มันสอดคล้องกับการติดต่อธุรกิจด้วยมันก็จะส่งผลดีนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะรายได้ยังเข้ามานะคะถือว่าการเงินยังส่งผลดีนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดนี้นะคะมีดวงนะที่มีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักแต่มีปัญหาเรื่องของระยะทางหรือปัญหาเรื่องของช่วงเวลาค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับกันนะในช่วงนี้นะคะและถ้าเกิดคนที่อยู่ในช่วงอายุนี้นะคะอยู่ในช่วงที่ตั้งครรภ์อยู่อันนี้มองว่าไม่เสียหายค่ะคนที่เกิดในช่วงอายุสี่สิบปีนะคะเดือนนี้นะคะยังมีความรับผิดชอบนะค่อนข้างมากคือบางคนนี่อยู่ในช่วงที่กำลังโยกย้ายงานโยกย้ายกลับไปทำงานที่เก่านะหรือว่ากำลังจะย้ายงานนะเราก็ต้องแบบทำงานที่มันแบบเป็นดินพอกหางหมูอ่ะให้มันเสร็จในช่วงนี้มันเอามารวบในทีเดียวเลยนะฉะนั้นงานหนักงานเหนื่อยนะคะรวมถึงบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของนะคะ การยกย้ายนะคะกลับไปถิ่นฐานบ้านเกิดก็ได้นะคะอันนี้ก็มองว่าไม่เสียหายอะไรนะแล้วก็ถ้าอยู่ในช่วงที่จะนำธุรกิจเก่านะคะมาต่อยอดหรือมาขยายเนี่ยอันนี้มองว่ายังส่งผลดีนะคะฉะนั้นมองว่างานเนี่ยนะคะอาจจะต้องกลับไปทำให้เสร็จหรือมีความรับผิดชอบนะคะให้มากยิ่งขึ้นนะคะจะก้าวหน้าแน่นอนแล้วก็เดือนนี้มีโอกาสที่จะได้เจอคนเก่าหรือว่าต้องไปเจาะกลุ่มลูกค้าเก่าด้วยนะคะจะทำให้นะคะในเรื่องของนะคะโอกาสดีๆจะเข้ามาส่วนเรื่องของการเงินนะคะรายได้ยังเข้ามาอยู่แต่ค่าใช้จ่ายหรือความรับผิดชอบยังเยอะนะส่วนเรื่องของความรักนะคะคนโสดพบรักต่างวัยนะรวมถึงคนเก่าอาจจะกลับเข้ามามันก็ยังเหนื่อยนะกับเรื่องของความสัมพันธ์ฉะนั้นก็ต้องปรับกันก่อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะต้องกลับไปช่วยเหลือกันแบ่งเบาภาระความรับผิดชอบด้วยความรักจะได้มีความหวานชื่นมากขึ้น คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม ปีปัญหาเรื่องงานจะเข้ามานะคะแล้วก็อาจจะสูญเสียสถานภาพในเรื่องของตำแหน่งไปในช่วงนี้ด้วยฉะนั้นยังต้องระวังกับเรื่องงานให้มากที่สุดแล้วก็เอกสารต่างๆต้องตรวจสอบให้ดีเป็นเดือนที่จะถูกสั่งยกย้ายหรือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเปลี่ยนงานย้ายงานหรือการปรับตำแหน่งนะคะซึ่งการยกย้ายครั้งนี้ยังไม่ได้ส่งผลดีเท่าที่ควรนะฉะนั้นเราก็ต้องระวังให้มากการเงินค่าใช้จ่ายเยอะค่ะไม่ควรค้ำประกันเด็ดขาดส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นนะส่วนคนที่มีคู่สามีภรรยาก็จะมีความหึงหวงกันค่อนข้างมากสุขภาพร่างกายก็ต้องระวังนะคะคนที่เกิดในช่วงอายุ สี่ สิบสี่ถึงสี่สิบหก ปี เดือนนี้การทำงานจะเคลื่อนไหวยาก โดยเฉพาะถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังขอใบอนุญาตนะอาจจะไม่ผ่านนะคะ หรือว่าอาจจะเกิดความล่าช้า การทำงานต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะ อย่าทำอะไรที่มันผิดกฎระเบียบนะ ไม่งั้นนะคะ อาจจะถูกตรวจสอบหรือถูกร้องเรียนได้ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ค่าใช้จ่ายมาก แล้วก็มีดวงที่จะมีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่สามีภรรยาต้องระวังนะ เพราะว่าปัญหาชีวิตคู่หรือว่าการหย่าร้างอาจจะเกิดขึ้นนะคะ อย่าให้มีปัญหาด้านกฎหมายนะ ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยมันจะยืดเยื้อ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า ปีนะคะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงาน การเงิน และก็เรื่องของความรักค่ะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี่แหละ จะเข้ามานำโชคหรือนำข่าวดีให้ คนที่เกิดในช่วงอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง ปี เดือนนี้จะเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ต้องรู้จักเปิดรับฟังความคิดเห็นของบุคคลรอบข้างด้วย ไม่งั้นเรื่องของการทำงานนะคะ มันจะติดขัดไม่ราบรื่น ไม่ควรรีบเร่งรีบร้อนกับเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะถ้ามีความคิดที่นะคะ จะเปิดกิจการเพิ่มนะ ควรที่จะใจเย็นนะคะ วางแผนไปก่อนนะคะ แล้วก็พยายามนะคะ ขยายในเรื่องของช่องทางการค้าดีกว่า คือช่องทางในเรื่องของสื่อออนไลน์นะคะ อาจจะต้องทำนะคะ มันจะทำให้ในเรื่องของธุรกิจเนี่ยนะคะ มันสามารถมีเรื่องของช่องทางติดต่อ หรือสามารถขายของได้มากยิ่งขึ้นน่ะ อันนี้มองว่าส่งผลดีนะคะ ระมัดระวังนะคะ การมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าเพื่อนข้างร้าน หรือว่าเพื่อนข้างบ้านด้วยในช่วงนี้ คือบางคนต่อเติมบ้านนะ เสียงดังอย่างเงี้ย เราก็ต้องรู้จักประนีประนอมให้มาก ส่วนเรื่องของการเงินยังเป็นเดือนที่ค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ ฉันต้องควบคุม ส่วนเรื่องของความรักอยากให้ไปปรับกันนะคะ แล้วก็เติมความหวานกันให้มากหน่อย คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบสามถึงห้าสิบหก ปีนะคะ มองว่าการทำงานยังส่งผลในด้านดีนะคะ เพียงแต่ว่าเดือนนี้อาจจะมีความรู้สึกที่ยังเหนื่อยอยู่ ว่าอาจจะต้องทำงานเช้าขึ้น หรือทำงานค่ำมากขึ้น ช่วงเดือนที่เราต้องแบบนำข้อมูลนะมาศึกษานะคะ แล้วก็มาปรับกับเรื่องของช่วงเวลาด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่านะคะเป็นเดือนที่รายได้ยังเข้ามาอยู่ แต่ว่าบางคนอยู่ในช่วงที่มีการซื้อที่ อันนี้มองว่าไม่เสียหายอะไรนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับความสัมพันธ์ในครอบครัวนี่อยากให้หาเวลาใกล้ชิดกันนะ เพราะว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าที่ควรนะคะ แล้วก็บางคู่นี่อยู่อยู่ไกลกันด้วยนะ อยู่คนละประเทศแบบเนี้ยนะ อันนี้ต้องปรับกันให้มาก และเดือนนี้นะคะ ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังจะเดินทางหรือย้ายถิ่นฐาน อันนี้มองว่าเป็นสถานการณ์นะ ไม่เสียหาย สุขภาพร่างกายอยากให้ระมัดระวังเรื่องของลำไส้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ ปีนะคะ เดือนนี้นะคะยังต้องกลับไปรับผิดชอบงานนะคะ หรือต้องควบคุมงานด้วยตัวเองนะคะ งานยังหนักยังเหนื่อยอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ยังมีเข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายหรือความรับผิดชอบยังเยอะนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะ ก็ยังกลับมาช่วยเหลือกันอยู่นะคะ มองว่าไม่ได้ไม่น่าจะเสียหายอะไร แล้วก็เดือนนี้อาจจะมีเรื่องของการเดินทางกลับไปรวมกลุ่มรวมญาติด้วย หรือได้เจอญาติพี่น้อง หรือว่าลูกหลานกลับมาในช่วงนี้ และถ้ามีความคิดนะคะที่จะต่อยอดธุรกิจเก่าธุรกิจเดิม อันนี้มองว่าส่งผลดีค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสาม ปีนะคะ การทำงานยังส่งผลดีมากๆ รายได้นี่เกิดสภาพคล่องเลยนะ แต่เรื่องของความรักอยากให้ระวังปัญหาเรื่องของมือที่สามค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ หกสิบสี่ถึงหกสิบหก ปีนี่ดวงเด่นค่ะ ทั้งเรื่องงานการเงินแล้วก็เรื่องของความรักในครอบครัวเลย โดยเฉพาะลูกหรือบริวารเนี่ยจะนำโชคหรือนำข่าวดีมาให้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ หกสิบเจ็ดถึงหกสิบเก้า ปี เดือนนี้นะคะอาจจะต้องระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนอ่ะเพื่อนอาจจะนำปัญหามาให้หรือสร้างความเดือดร้อนให้ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางนะคะ รวมถึงปัญหาเรื่องสุขภาพด้วย อันนี้ต้องดูแลตัวเองให้มากหน่อยในช่วงนี้นะคะคนที่เกิดในช่วงอายุนะคะ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง ปีนะคะ เดือนนี้ยังมีปัญหาให้ต้องเครียดอยู่นะคะ โดยเฉพาะนะคะในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็ปัญหาครอบครัว ปัญหาเรื่องของความรัก เรื่องของมือที่สามนะ อาจจะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือเรื่องสุขภาพนี่แหละต้องดูแลนะคะ คือบางคนอยู่ในช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง แล้ว มีคนมาหลอกให้เราไปรักนะคะ มาหลอกลวงให้เสียใจแบบนี้ต้องระวัง ฉะนั้นควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงนี้ค่ะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบหก ปีนะคะ มองว่านะคะเป็นเดือนที่ส่งผลดีนะคะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของเงื่อนไขเรื่องของสัญญาหรือข้อตกลงเกิดขึ้น แต่มองว่ายังราบรื่นอยู่นะ แล้วก็นะคะ เป็นเดือนที่เราต้องไปตรวจสุขภาพนะคะ แล้วก็นะหาเวลาไปทำบุญหรือสวดมนต์ก่อนนอนนะ จะส่งเสริมดวงมากขึ้นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ จนถึงนะคะ แปดสิบ ปี ดวงดีมากๆค่ะ ทั้งเรื่องงานการเงินนะคะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพก็จะเจอคุณหมอเก่งๆเข้ามาดูแลนะคะ อันนี้เด่นเรื่องเงินเลยนะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ